ต้องไปดูพระสูตรปุริสคติเจ็ด คติเจ็ดแบบ ในเจ็ดแบบเนี่ยปรินิพพานซะหก ยังไม่ปรินิพพานหนึ่ง ไปเกิดอีกหนึ่งคราวแล้วค่อยปรินิพพาน ในหกแบบนั้นแบ่งเป็นกี่พวก สามพวกแรก ชื่อหลักๆจะเหมือนกันเรียกว่าอันตราปรินิพพายี แปลว่าปรินิพพานในระหว่าง พระองค์เปรียบเหมือนสะเก็ดไฟช่างตีเหล็กตีเหล็กร้อนที่ถูกเผาทั้งวันเอาค้อนตีไป ปั้งจะเกิดเป็นสะเก็ดไฟ สามแบบ สะเก็ดไฟแบบแรกเรียกว่า ปัปปติการนิพติตวานิพพายยะ ปัปปติกาแปลว่าสะเก็ดไฟนิพติตวาแปลว่าสำเร็จแล้ว นิพพายยะแปลว่าดับเย็นนิพพานนั่นเองนิพพานแปลว่าดับเย็น สะเก็ดไฟสำเร็จแล้วดับเย็นพอตีเหล็กปั๊บเป็นสะเก็ดไฟดับเลย มันเล็กมาก แบบที่สองเรียกว่าปัปปติการนิพติตวาอุปติตวานิพพายยะ เพิ่มคำมาคำว่าอุปติตวามาแปลว่าลอยไปบินไป พอสำเร็จเป็นสะเก็ดไฟปุ๊บลอยไปบินไปสักพักหนึ่งแล้วก็นิพพายยะดับ พวกที่สาม ปัปปติกานิพติตวาอุปติตวาลอยไปบินไป อนุปหัจจตลัง ตลังแปลว่าพื้นอนุปหัจจะแปลว่ายังไม่ทันกระทบ นิพพายยะ ดับเย็น สะเก็ดไฟลอยไปปั๊บ อีกนิดเดียวจะกระทบพื้นละดับนะ พวกนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างสามกลุ่มนี้จึงเรียกว่า อันตราปริพายีอันตราแปลว่าในระหว่างปริพายีก็คือปรินิพพาน เป็นผู้ปรินิพพานในระหว่าง อืม นี่สามพวกแรก พวกที่สี่เรียกว่า อุปปหัจจตลังหรือพวกอุปปหัจจปรินิพพายี นะ สะเก็ดไฟลอยมากระทบพื้นปั้งดับปั๊บกระทบปุ๊บดับปั๊บพวกนี้ได้พบใหม่ปุ๊บปรินิพพานเลย พวกที่ห้า สะเก็ดไฟลอยไปพอตกกระทบพื้นก่อให้เกิด ไฟลุกไหม้กองหญ้ากองไม้ย่อมย่อมนิดนึงแล้วก็ดับ พวกนี้เรียกว่าอสังขาระปรินิพพายี เป็นผู้ปรินิพพานโดยที่ทำสมาธิฌานหนึ่งสองสามหรือสี่ได้ จะไปอยู่ในอีกพระสูตรหนึ่งว่าอสังขาระคือพวกไหนพวกทำสมาธิหนึ่งสองสามสี่ได้นะ อีกพวกต่อมาคือสะเก็ดไฟที่ ลอยไปบินไปตกกระทบพื้นปังแล้ว ก่อให้เกิดการลุกไหม้กองหญ้ากองไม้กองใหญ่ขึ้นแล้วก็ดับ พวกนี้เรียกว่าสสังขาระปรินิพพายีพวกนี้ไม่ได้สมาธิตอนตาย ไม่ได้ฌานหนึ่งสองสามสี่แต่ได้สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ ก็ปรินิพพานได้พวกที่เจ็ดก็คือ สะเก็ดไฟ ตกไปถึงพื้น ลุกไหม้กองหญ้ากองไม้ลามเลยทีนี้ลาม ลามทั้งภูเขาเลยสุดชายเขาจดชายแม่น้ำสุดภูมิภาคน่ารื่นรม พวกนี้คืออุทธังโสโตอกนิฏฐคามี ไปเกิดในสุทธวาสชั้นที่ห้าชั้นอกนิฏฐา อายุ ห้าร้อยถึงสองหมื่นกัป อยู่กันยาวไปเลยนะ ต่ำสุดห้าร้อยสูงสุดสองหมื่นกัปอยู่ในระหว่างนี้ นี่คือปุริสคติเจ็ด คติเจ็ดแบบของพวกที่อินทรีย์ผ่องใสจะได้ ดังนั้นพวกนี้ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาเลย นะ อินทรีย์อ่อนสุดก็คืออุทังโสโตอกนิฏฐคามี การเป็นอรหันต์เนี่ยวัดกันที่กายแตกนะ ถ้าโยมได้ปริพันธ์ก่อนกายแตกเนี่ยจะเรียกอรหันต์ ซึ่งจะมีหลายกลุ่มว่าช่วงกึ่งอายุไข ใกล้สิ้นอายุไขในช่วงมรณะกาเลนะ ในการแห่งมรณะเนี่ยการบรรลุธรรมเนี่ยเกิดไม่ก่อนไม่หลังกว่ากัน แต่ถ้ากายพังปุ๊บเนี่ย ก็จะมาเข้าปุริสคติเจ็ด นะคือเป็น ปรินิพพานด้วยอันตราปริพายีสามแบบ อุปาหจจะอสังขารสสังขารหรือเป็นอุทังโสโตอกนิฏฐคามี นี่ พวกนี้ นี่แบ่งอย่างนี้พระองค์เอา กายเนี่ยเป็นเกณฑ์ว่ากายพังหรือยัง ถ้าโยมอินทรีย์แก่กล้าได้ก่อนกายพังโยมก็จะถูกเรียกอรหันต์ซึ่งก็จะมีหลายกลุ่มอีกนะอ่าว่ากึ่งอายุไขใกล้สิ้นอายุไขอะไรก็ว่าไปตามกำลังอินทรีย์ อินทรีย์อ่อนลงมาเป็นอย่างนี้อินทรีย์อ่อนลงมาเป็นอย่างนี้ไล่ไป